ทำได้จริง ผู้หญิงก็ทำได้ ผู้ชายก็ทำได้ เด็กผู้ใหญ่ คนแก่ก็ทำได้ เป็นเพศฆราวาส เพศนักบวชก็ทำได้ นับถือศาสนาใด พุทธ คริสต์ อิสลาม เป็นอะไรก็ทำได้ เพราะวิชาทั้งสองคือ สมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน เป็นวิชาสากล ไม่ได้เลือกเพศ ชั้น วรรณะ ไม่ได้เลือกศาสนา เชื้อชาติ สามารถจะทำได้หมด เพราะเดี๋ยวนี้เราเกิดเป็นมนุษย์ มันเป็นมัชฌิมภูมิ คือเป็นภูมิที่มีเครื่องมือในการประกอบกรรม พร้อมอยู่แล้วที่จะฝึก เกิดเป็นเทวดาก็ยาก เกิดต่ำไปก็ยาก เกิดต่ำมันทุกข์ เสียจนไม่มีเวลาที่จะฝึก ต้องไปเสวยวิบากที่ไม่ดีมาก โอกาสที่มาฝึกจิตมันวุ่นวาย ก็เลยไม่ได้มาฝึก เกิดเป็นเทวดาก็ฝึกยาก เพราะไปเสวยวิบากดี มีความสุขก็หลงลืม อย่าว่าแต่เทวดาเลย แค่มนุษย์เทโว มีทรัพย์มีสมบัติมาก ก็มัวแต่หลงลืมกับโลก ก็เลยลืมฝึก แต่ตายแล้วเห็นนะ จะไปไหน ไม่ต้องเป็นเทวดา เอาแค่มนุษย์ที่มีทุกอย่างบริบูรณ์ พวกนี้ก็ลืมฝึก เพราะเสวยวิบากที่ตัวสั่งสมที่ทำมาไว้ ก็คิดว่าสิ่งนั้นดีที่สุด ใช้จ่ายท่องเที่ยว แล้วก็ดีไม่ดี ทรัพย์ในโลกทำให้ดึงชีวิตลงต่ำ เราเห็นคนประเภทนี้เยอะ ธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น คนที่เกิดสูงแล้วลงต่ำก็เพราะอย่างนี้ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา กฎธรรมชาติเป็นอย่างนั้น พอเรารู้เห็นชีวิตเราเป็นอย่างนี้ ขึ้นขึ้นลงลง ท่านฝึกสิ เมื่อใดท่านได้บุพเพนิวาสานุสติญาณ ที่เป็นอภิญญาตัวหนึ่งในโลกิยะ ปุถุชนทำได้ ถ้าท่านได้เห็นตัวนั้น ภพภูมิที่ท่านเกิดมาแล้ว ท่านจะรีบเร่ง อย่างพันเอกสนอจินดารัตน์ พอเห็นเข้าเลยเร่งใหญ่เลย เห็นของจริง คนอื่นบอกก็ไม่เชื่อ ต้องเจอด้วยตัวเองจริงๆ จึงจะเชื่อ ผมนี่น้ำตาตกมาแล้ว เพราะฉะนั้น การเพิ่มพลังจิตทำได้จริง เป็นสากล แต่ในการทำได้จริงนั้นต้องมีศรัทธาเป็นตัวนำ ถ้าไม่มีศรัทธาทำไม่ได้หรอก ศรัทธาต้องเป็นตัวนำและต้องปฏิบัติตาม การเพิ่มพลังจิตอยู่ภายใต้เงื่อนไขใหญ่อยู่ 5 ข้อ คือ 1. เวลา 24 ชั่วโมง ท่านให้เวลาฝึกจิตสักกี่ชั่วโมง ท่านไปหลงทำอะไรอยู่ บางทีจนนอนเลยลืมฝึกจิต ไปหลงอะไรไม่รู้ข้างนอก ของดีๆอยู่กับเรา เราลืมมัน ของที่มีค่าที่สุดอยู่กับเราตรงนี้ เราก็ลืม เรามัวแต่ไปคว้าอะไรไม่รู้ 2 ขั้น 3 ขั้น งานตัวนั้นก็ดี รายได้ตอบแทนก็ดี ลงทุนเท่านี้ได้เท่านั้น หุ้นเท่านี้ได้เท่านั้น ไปหลงอยู่กับข้างนอก ลืมของดีที่อยู่ข้างใน เรื่องเวลานี้สำคัญ บางคนบอก เอาไปไว้ตอนแก่ค่อยฝึก ก็เหมือนรถแก่ๆ รถเก่าๆ ถ้าจะไปบรรทุกอะไร มันก็ทุกยาก เดี๋ยวล้อมันหลุด เบรกก็ไม่ดี ขึ้นเขาก็ยาก ลูกสูบมันหลวม แบบเดียวกัน ถ้าแก่แล้ว เครื่องมือของเรา หูก็ไม่ดี ตาก็ไม่ดี นั่งนิดนั่งหน่อย ก็เจ็บก็ปวด ก็โอยกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นอย่าไปรอเรื่องเวลา เอาตอนนี้คืนนี้เลย เอาคืนนี้ ถ้าได้ตอนเด็กๆยิ่งดี 2. ความเพียร เราให้ความเพียรกับมันเท่าไหร่ เราไปเรียนมาไม่รู้เท่าไหร่ เร่งความเพียรอย่างอื่นก็ยังทำได้ ทำไมเรื่องนี้เราให้กับเขาไม่ได้ 3. วิธีการ ต้องตรงมันถึงจะได้เร็ว วิธีการที่ตรงก็คือ สติปัฏฐานสี่ พระพุทธเจ้ายืนยัน สติปัฏฐานสี่เป็นวิธีตรงที่สุด เพราะไปเล่นวิธีอื่นยาวนาน หรือบางทีพอไปเพิ่มพลังสมาธิใช่ไหม มันเพิ่มมากๆไป ไปรู้ไปเห็นข้างนอก ไปเล่นคาถา อาคม อะไรซะ เสียเวลา เพราะฉะนั้นวิธีการสำคัญ 4. เครื่องมือ คือ ร่างกายนี้มีความพร้อมแค่ไหน 5. วิบาก คือ สิ่งที่เราสั่งสมในดวงจิต ถ้าเราเอาของไม่ดี สั่งสมไว้มาก ก็ยาวนาน ถ้าเรามีของดีมาก ของไม่ดีน้อย พวกนี้ก็ได้เร็ว เพราะฉะนั้น บางคนทำได้เร็ว บางคนทำได้ช้า อยู่ที่ผลงานของตัวเองที่สั่งสมไว้ เสียดายพระเทวทัตเกิดดี เกิดมาสว่าง คือเป็นเจ้าชาย เป็นพระญาติของพระพุทธเจ้า ชำนาญในเรื่องสมาบัติ พลังจิตสูง แต่ตัวสุดท้ายท่านไม่ได้ฝึก คือ อาสวัคยญาณ ปัญญาเห็นแจ้งไม่ได้ฝึกตัวนี้ อาสวัคยญาณมันไม่เกิด ในที่สุดทุกอย่างมีหมดเลย หูทิพย์ตาทิพย์ ลาภสักการะ แต่ไปอิจฉาพระพุทธเจ้า แล้วพยายามกลั่นแกล้ง ทำให้สงฆ์แตกกัน ในที่สุดธรณีสูบลงนรก เพราะปัญญาที่พลาดนิดเดียวลงนรก มนุษย์เราปัจจุบันนี้บางคนมีทรัพย์มีสมบัติมาก แต่ด้วยหลงติดในวัตถุโลกโลก ในทรัพย์สมบัติโลกโลก ทำให้ตัวเองต้องไปกระทำกรรมที่ทำลายตัวเอง น่าเสียดาย เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นชัดเจนเลยว่า เรื่องวิบากกรรมนี่สำคัญเหมือนกัน เวลาความเพียร วิธีการ เครื่องมือ แล้วก็วิบากสำคัญ